ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ โมจิ and ดบต <laughs> อ่าวันนี้พี่เขาไม่มานะครับพี่แก้มส่งข่าวมาบอกครูประมาณสัก ไม่ไม่ไม่รู้ส่งมาตอนไหนแต่ว่าครูอ่านข้อความประมาณสักห้าโมงกว่าเกือบหกโมงแหละ ว่าส่งดามาแทน เออแล้วก็ไปอ่านข้อความอีกว่าดามาไม่ได้อีกวันนี้ก็เลยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสอนเองก็ได้จริงๆไม่น่าคิดเลยนะเมื่อวานครูนั่งฟังพี่แก้มสอนสอนสอนดีมเนี่ยเพลงนี้แหละ ครูว่าเฮ้ย พี่แก้มน่าจะงง อ่าถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวครูสอนเองดีกว่าอะไรเงี้ยครูไม่น่าคิดเลยว่าครูครูจะสอนเอง <laughs> เนี่ยปรากฏว่าพี่แก้มไม่มาจริงๆนะ เออครูเฮ้ยถ้าครูสอนเองดีมน่าจะได้นะเพราะว่าดีมดีมดีมไปได้อะเพราะว่าดีมไปได้แต่ว่าพี่เขาอาจจะงงว่าเอ้ยจะสอนยังไงดีอะไรเงี้ยแบ่งวรรคแบ่งตอนไม่ถูกครูก็นั่งฟังอยู่เออ แม่น่าน่าสอนเองเว้ยอะไรเงี้ย เนี่ยคิดคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดจะสอนเองได้สอนเองเฉยเลย นะก็เลยพี่เขาไม่ไม่รู้ติดธุระอะไรนะครับก็ส่งข่าวมาบอกว่ามาไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ส่งดามาแทน ดาก็บอกว่าพ่อไม่อยู่บ้านไม่มีใครอยู่บ้านก็เลยไม่มีใครมาก็เลยให้อยู่กับโมจิแทนครับวันนี้ดบตแอนโมจิ <laughs> นะตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับโมจิยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะทุกวันนี้แม่ค้าที่ตลาดนัดแซวตลอดเฮ้ยทำไมเด็กหน่อยซุ่มนี่คือกลับบ้านค่ำแท้เนี่ยพอให้ก็เลิกงานเพิ่งจะมาหับสิ เราก็ไม่กล้าบอกเขาว่าเราเป็นครูอยู่โรงเรียนนะเออแล้วก็พาลูกกลับบ้านค่ำเดี๋ยวเขาจะว่าเอา เนาะดิมต่อเพลงอะไรปะนี้
ต่อเอิ้นอ้ายแหน่เด้อค่ะ
เล่นไอ้เนี่ยเดี๋ยวสำเร็จไหมเอากี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่า
ประมาณสักเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เออ อาจจะมีงงๆอยู่บ้างเนาะแต่ว่าแล้วลองกลับไปฟังแล้วก็เล่นคีย์บอร์ดอยู่ที่บ้านอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะบอร์ดที่บ้าน
คีย์บอร์ดอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูส่งไอ้นี่ให้แล้วก็ส่งส่งไลน์ที่ส่งรูปไปให้แล้วก็ไปนั่งกด พรุ่งนี้จะได้ต่อเพลงใหม่ได้ไม่ไม่ต้องวนกลับมาเพลงเดิมอีกอะไร เออ <coughs> เดี๋ยวจะให้ดีมโชว์นะตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วแม่น่าจะมารอแหละโชว์ซะหน่อยเอาเท่าที่ได้นะ
โอ้โหเท่าที่ได้
เออเอาเท่าที่ได้
โน้ตท่อนแรกอย่างเดียวได้ไหม โน้ตท่อนแรกอย่างเดียวได้ไหม
<laughs> น่าเกลียด นะเอาเอาจริงวันนี้วันนี้ดีมหนักหนักอยู่เพราะว่าแค่ ไอ อินดี้คอมโบเนาะอินดี้คอมโบแล้วก็ซ้อมหนักอยู่แหละนะแล้วก็มาเจออันนี้ต่อนะวันนี้เพลงยากมากนะเพลงเนี้ยเพลงเนี้ยหูแกะโน้ตเองยังงงเองนะเป็นคนแกะยังงง นะแล้วก็ปัญหาก็คือเวลาที่เด็กเขาแปลงโน้ตอ่ะอันนี้ไม่รู้ลายมือใครไม่รู้แก้มบุ๋มหรือพี่แอมนะเดี๋ยวตีมือให้หักเลยนะไม่รู้ใครเดี๋ยวต้องไปสืบ แปลงโน้ตแล้วไม่ไม่ยอมเขียนให้ตรงหัว หัวโน้ตสากลหัวโน้ตถั่วงอกนะครับทีนี้เวลาเรามาอ่านเราก็งงเพราะว่าตาเราตาเราอ่านไอ้โน้ตถั่วงอกนี่ก็จริงแต่เราก็ต้องเหลือบมาดูอันนี้อยู่ตลอดนะเหมือนเหมือนความเคยชินอ่ะเหมือนความเคยชินเฮ้ยจะให้เด็กดีมเข้าใจยังไงดีว่าตรงนี้มันโน้ตตรงนี้อะไรเนี่ยก็ต้องเหลือบมาดูว่ามันตรงไหมปรากฏว่าไม่ตรงสักตัวหนึ่ง <laughs> เนี่ยเขาเขียนโน้ตเหลื่อมมานะครับครูหมูก็เลยงงนั่งมึนอยู่ตึ๊บ นานสองนานจริงๆดีมดีมดีมไวมาก <coughs> ดีมต่อได้นะเพลงนี้เหมือนคุ้นหูอยู่แล้วนะ คุ้นหูอยู่แล้วแค่เราจะทำความเข้าใจกับโน้ตแค่นั้นเอง นะโอเคเดี๋ยวให้ดีมโชว์สักหน่อยนะครับเอื้อนอ้ายเด้อเด้อเอาไปตามสัญชาตญาณเลยลูก
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้คือไง ไม่ได้ไม่ได้เนี่ย
ตื้อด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 ื้อ เฮ้ยเปิดเสียงดิ ชอบปิดเสียงเล่น
อะไรท่าไหนนะ อะไรอ่ะ
โซโล่จบเลยนะไม่ต้องไปต่อโซโล่จบเลย อ่ะไปโซโล่จบ เนี่ยแค่แค่แค่เข้าใจก็เล่นได้นะคือคือตอนนี้หัวดิมดิมความพยายามสูงมาก เออสังเกตจากที่แบบตอนที่ครูงงดิมก็จะนั่งรอนั่งรอครูนะพอครูจะได้ยิ่งครูงงเพราะไอ้นี่แหละครูงงเพราะไอ้โน้ตเนี่ยมันไม่ตรงกัน <laughs> เฮ้ยอะไรวะคือพยายามจูนแล้วก็อธิบายให้เขาเข้าใจนะทีนี้รู้เลยว่าที่พี่แก้มบุ๋มทำไมทำไมงงกับเพลงนี้จังเลยนะ เออวันนี้มาดูดีมดำน้ำสลายเต็มหัวเลยตอนนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนนะยังไงก็ขอบคุณนะครับพี่ชัยสิทธิ์ รักกุศลแล้วก็พี่เจเลเนาะนะส่งเงินมาให้นะเดี๋ยวเมื่อวานลืมเบี้ยเลี้ยงวันรีบกลับบ้านเกินอด เออ เดี๋ยววันนี้ให้ไปเพิ่มโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ พรุ่งนี้หวังว่าพี่เขาคงมานะ
ใช่พี่หวังว่าพี่เขาจะมา
เออ มีอะไรฝากบอกพี่เขาไหมที่เขาเบี้ยวทั้งสองคนเลยวันนี้
โอ้โห หนูอยากบอกว่า หนูงงมาก
หนู <laughs> อ่าไปฝึกต่อที่บ้าน